สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน <coughs> อยากไอพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มเกี่ยวข้าวเนาะ ก็เซาเมื่อย เกี่ยวข้าวยามมะแลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิแบบยามมะแลงก็สิบ่อยากมีลมปานใดเนาะ เกี่ยวคนเดียวคือเก่าพี่น้อง ส่งกำลังแรงใจมาหลายๆ นี่เด้อ เกี่ยวคนเดียวเหมือนเดิม เกี่ยวแล้วก็สิได้ค่ำจักหน่อยก็สิได้เดินทางแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็ย่างไปสิฮอดนะพี่น้อง ข้าวเฮาก็บ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย มันอยากเป็นผักพาว อยากเป็นแบบตายเหยาะลงพี่น้องเอ้ย ตายเหยาะลงแล้วก็เป็นบั่วเป็นหยังนี่เด้ นี่ๆๆ แม่น้องแก้มบุ๋มใส่เบิ่ง แถวแคมๆ มันแบบอยากคล้ายๆ ปลวกกินนี่ คล้ายๆ แมงซอนนี่แหละ นี่ ส่งกำลังแรงใจมาซ่อยนี่เด้อจ้า พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ อาชีพชาวไฮ่ชาวนาก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินแบบนี้แหละ หน้าก็สิเขียวเหี่ยวๆ แบบ <laughs> หน้าก็สิเขียวยุ่งๆ แบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> ทั้งเขียวทั้งหยังแหละเนาะ ซ้ำมาปีแหละ หากะลงมือมื้อแรกพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วไฮ่เลย เกี่ยวคนเดียวเนาะ บ่แล้วพี่น้องไฮ่ เพราะว่าไฮ่มันก็แม่นอยู่ว่าข้าวแบบมันบาง มันแบบใดเป็นเหมือนกับว่า แต่ว่ามันไฮ่ใหญ่เนาะ บ่ไปบ่มา ไฮ่ใหญ่แฮง ข้าวเฮาก็แบบนี้พี่น้อง นี่มันตายเหยาะลงแบบนี้แหละ นี่แหละ แนมเบิ่งคือยังเขียว บ่ได้เขียวเด้อพี่น้องเด้อ ใบวีมันนั่นยังบ่ได้เขียว น่าก็วนนำเต่า บ่ได้มาเกี่ยวข้าวซอยเลย เต่าเพิ่นลุบ่เลยหยัง ควันอุกควันอ้าวอยู่พี่น้องเอ้ย ไฮ่นาไฮ่ใหญ่แฮงพี่น้อง เกี่ยวเบิดมื้อก็สิได้ส่ำนี้แหละ มื้ออื่นบ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ย ย่านบ่แล้วดอก ไฮ่เดียวนี่ประมาณ 3 มื้อพี่น้อง ส่ำกับดำเนาะ เกี่ยวกัน <laughs> แต่ว่าข้าวก็บางๆ หนึ่งดอก ทางเทิงสิเป็นผายพี่น้องเอ้ย ทางลุ่มสิเป็นไฮ่นาเนาะ เกี่ยวมื้อนี้ น้ำก็มีพี่น้องเอ้ย มันแหละปงยาก บ่ฮู้ว่าสิปงแถวใดเนาะ ได้ย่างขึ้นมาปงผ่อนข้าวอีก ช่วงนี้สิเป็นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้อง โอ้ เพิ่นหดสวนหดผัก มางอกมาแงะ หดผักอีตู่ เพิ่นหวดเตาเพิ่น ตะเว็นก็แหย่หูแหย่ตาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ข้าวแม่น้องแก้มบุ๋ม โอ้ย สิไปเบิ่งคักๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย หลกหญ้าบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าหญ้าหลาย ผักตบผักแว่นก็หลายหลายเนาะ แล้วก็งามแต่แถวขอกพี่น้องเอ้ย แถวกลางนะ หลกหญ้าบ่ได้ โอ้ สุกแฮงแล้วข้าวนี่ เหลืองงาม ตะเว็นส่องตาแล้ว นี่ทุกคน แม่น้องแก้มบุ๋มเก่งบ่ผู้เดียวเนาะ นาไฮ่บักใหญ่ป้าลุงเอ้ย พูนเกี่ยวไปฮอดแจนั่นแล้ว แล้วก็พูน เคิ่งไฮ่แล้ว ยังแต่หว่างกุกลุกตัวนี้แหละเนาะ คันแม่นเอาตัวนี้แล้วก็เคิ่ง เกี่ยวอีกมื้ออื่นคือสิแล้วนะ ไฮ่นี่เฮาสิออกมาแต่เช้ามื้ออื่น บุกจนบ่ได้นั่งพักผ่อนเลยป้าลุงเอ้ย แทบจะบ่มีเวลาขึ้นกินข้าวเลย จากหั้นมันเคิ่งก็บ่เคิ่ง เต่าก็กวนอุกกวนเอา สองมื้อต่อไฮ่หนึ่ง แม่น้องแก้มบุ๋มอย่าพาเว้าขี้โม้บ่ <laughs> ไฮ่นี่มันน้อยกว่าหมู่เนาะ แต่ว่าไฮ่ลุ่มมันสิใหญ่บัดนี้นะ สิตื่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ลงไฮ่ใหญ่เนาะ จะเอาอยู่บ่จักสองผ่อน เอาดอนนี่ก่อน สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว จะเอาอีกจักผ่อนจักใดก่อน ย่านมันบ่แล้วมื้ออื่นเนาะ อ้า ลมก็ลมไปเลย นี่แต่ขี้ตม ลมแฮง อ้า ลมแฮง เสียงบ่เข้า โอ้ กระปูก็หลายหลายปะลุงเลย อื่นเขาสิได้เก็บกระปูไปนำ เขาเห็นหลายๆแต่ว่าบ่ได้ถือถังลงมา จักสิแล้วบ่แล้วปะลุงนี่ มื้ออื่นเนาะ อะไรเด้อคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปปะลุง สบายดี